ไม่ได้ใส่ชุดไม่ใช่หรือ ค่ะสวัสดีค่ะ
เราก็ว่าเราว่า
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี จากไหนคะ
อ๋อถ่ายคลิปเหรอครับมาจากสกลนคร
ค่ะ
ลูกลูกต้อยสกลนคร
สกลนคร ลุงต้อย
ลุงต้อยสกลนค
ครับ
ค่ะ
ร
มารับลูกสาวยายกลับบ้าน
สกลนคร <laughs>
โอ้เพิ่นละอาย
จ้า
จะมาร่วม
มา
ทำบุญ
ทำบุญ
มาร่วมบุญกฐิน
กฐิน
มาร่วมบุญกฐินครับ
ค่
อุ๋งอิง
น้อง
ะ
เอาผมรอแม่นแม่เพิ่นก็ไปนำ
อื
เฮ็ด
ม
แม่เพิ่นมื้ออื่นหาหมอเสร็จก็ไปค่ะ
จังไดล่ะ
หมอนัด จังเซ็นนะคะ
หมอนัดอยู่
เอาไปจังไดเพิ่นแม่ไปเครื่องบินไปรถบ่
เดี๋ยว
พ่อพ่อสุตาจะมา
มีมี
อ๋อ
เข้ากรุงเทพพอดี
พอจะจะมารับเอา
เขาสิเข้ากรุงเทพพอดีนะ
ค่ะ
เอามือนี่เพิ่นอยู่ไสครับแสดงอยู่ไส
ค่ะ
ไทยค่ะ
อัน
อีหลา
บ่เพชรบ้านแพงน่ะไหม
อ๋อเพิ่นก็อยู่กรุงเทพนี่
แสดงทั้ง
แต่อยู่ตลาดใดบ่ฮู้
อ๋อเมื่อคืนว่าฝนน้ำท่วมบ่ยังฝนตกบ่
ค่ะ
แม่ฝนตกแม่
ฝนตกแห้งนี่ค่ะ ก็เขียนชื่อด้วยนะคะ
เขาทำบุญ เขียนชื่อเราบ่
เขียนชื่อนำเด้อค่ะในสมุด
ชื่อนามสกุลแล้วก็จำนวนเงินด้วยค่ะ โอ้ย บักโด
เด้อ
ปีนี้โดมันปวง
เอาลูกเพิ่น ลูกดีเบิดแล้วบ่เพิ่น
ยังเพิ่นจองแล้วค่ะ
เอ่อจังว่าเพิ่นว่าเขาญาติกันเถอะซั่นเนาะ
<laughs> มันยากกัน
ผมก็เบิ่งหาก็เห็นอันอุ้งอิงวัง ยามแลงนี่เด้
ค่ะ
โทรศัพท์เพก็เลย เขาบ่ให้เบิ่ง โทรศัพท์มันเพเนาะเขาก็เลยบังคับให้เบิ่งแต่คลิป TikTok หยังอะนะ
ค่ะ
เขาไลน์เขาเฟซบ่ได้
ค่ะ
ก็เลยไปเห็นอัน ของน้อง
ค่ะ
ก็เลยว่าเอ้าเขาว่าสาวน้อยมหัศจรรย์ เอ้าวะ มาเบิ่ง
บักโดมึงเอาแสมามึง
มาเบิ่งคนมีบุญกันน่าสนุก
ค่ะ
ก็เลยมาเบิ่งคนมีบุญ
ใส่บักโดไปใส่
ค่ะ
เด้อ เป็นหยังเดี๋ยวนี้ฮะ
ลุงต้อยสกลนคร
ไปสกลนคร
ครับ
จำนวนเงินด้วยนะคะ
เอามาเงินเลยครับ
ค่ะ ลูกสาวอันเป็นฮัก
อันพอบรรจุพี่กายเลยครับ
ค่ะ
อืม นี่ราชการเขาบอกว่าดอกเขามาใหญ่บ่แม่นบ่
เออมาเอาหนังสือครับ
<laughs> มาเอาหนังสือ
มาเอาหนังสือยังไว้
ค่ะ
มาเอาหนังสือทรงตัวยังไว้
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้
อ่าอะไรลูก
อะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ กล้องเราด้วย
<laughs> ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ถ่ายไว้เอากล้องเอากล้องเราให้
ค่ะ
อ่ะกล้องพ่อใช่ไหม
ถ่ายรูปให้เพิ่นเนี่ยนะ
ถ่ายให้เพื่อนถ่ายให้นะเขาว่าคนมีบุญไปเบิ่งคนมีบุญพาลูกอ่ะ
อ
แล้วพ่อจะพาไปดูคนืมีบุญกัน
ม ค่ะ
พ่อแกชอบน้องมากเลยค่ะ
ค่ะ
แกบ่นอยู่ว่า ได้มาออกหน่วยแถวนี้ไหม ผ่านบ้านน้องหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
<laughs> มากมากหลาย พูดทั้งวันนะคะถึงน้อง
สอนคนมีบุญ เนาะ มันบ่มีที่ครับจังซี่ แต่บ่มีบุญบ่มีแล้ว
มีบุญต่อกัน
ครับ
มาพอกัน
เขาก็ได้เห็นครับ
ได้เห็นหน้ากันก็ดี
เพราะว่าเพิ่นสิไปไปพบนายอำเภอ
โอเค
ค่ะ
เวลานายอำเภออยู่หน่วยวันอยู่
ค่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณ
เดินทาง
เดินทาง
หลายๆเด้
ปลอดภัย
ปลอดภัยนะคะ
อขอบคุณ
เด้อค่ะ
ขอบคุณมาก
หลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ของเราไหมนี่
ค่ะ
ไม่
โทรศัพท์
ไม่ใช่ของ
บอก
<laughs> เอาไปก็ได้นะ
ของประวัน
<laughs> ของป้าวัน
อ่ะให้แล้วก็เอาเด้ให้แล้วเอาเลยนี่นี่
แม่ของประวัน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
เอาพ่อบ่ค่ะเอาอีกก็ได้
อยู่รถก็มีครับเพราะว่าให้
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
มากก็สิเอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ค่ะ
สอนเนาะสอนคนมีบุญ
จ้ะ <laughs> เอฟ ซี จากสกลนครใช่ไหมคะ
เอาครับผมว่าบ่ที่อยู่ให้เอาจอดครบ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ๊ยยังมีน้ำใจ สุดยอดเลย เพิ่นสิอยู่ให้ป้านางครบแปดนาที <laughs> ครบแปดนาทียังเพิ่นว่า <laughs> น่ารักมากนะคะ นะ <laughs> ลืมหยังคะ
ลืมสมุดบันทึก
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ <laughs>
เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
ครับ
ครบแปดนาทียัง เพิ่นสิอยู่ให้ป้านางครบแปดนาทีเบิ่งติล่ะ โอ้ย น่ารักมาก พ่อลูกนะคะ พาลูกสาว เอ่อ มาย้ายไปบึงกาฬนะคะ เนี่ยจากศรีสะเกษเนาะ ไปบึงกาฬค่ะ พ่อเพิ่นอยู่ เอ่อ สกลนครค่ะ ก็มารับมาทำหนังสือย้ายเนาะ เนี่ยค่ะ
จบแล้วบ่
ก็ยัง
ทำไมไม่พูดจบ
ไม่ ก็ตอนนี้ก็จะเดินทางไปลาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ค่ะ เดินทางปลอดภัยค่ะ โดก็ต้อนรับ เอฟ ซี ด้วยกัน จักแม่นหยัง เนี่ยค่ะ กองกฐิน
ตอนรับแบบนี้ฉันไม่ชอบนะโดนะ
กองกฐิน อีจักจะเอาใหญ่แล้วนะปีนี้เนี่ย
เออห้าวนะ
เริ่มไวทอง ไวทองแต่อันลูกชายแย่งเมียไป <laughs> ลูกชายกำลังวนเมียเมียเพิ่นอยู่เนี่ยดีๆเนี่ย โดบ่เอาแล้วโดวะไปเสี่ยวเขา <laughs> โดว่าไปเสี่ยวเขาดีๆมอมแมมหลาย อืม ไม่มีการไปให้ท่าบักดุกดิกนำเด้ไปหอมไปไปหล่อบักหมูนะบักหมูเนี่ยอันอาการบ่ปกติเริ่มบ่ปกติแล้วเริ่มเริ่มคิดแน่นะบักหมู แม่จะให้แฟนน้องเป็นตุ๊กตาตลอดไปไม่ได้นะ บักดุกดิกว่า <laughs> เอาตุ๊กตาเป็นแฟนให้หมูนะ เออ ไผบอกอย่าเกิดมาอ้วนเตี้ยจั่งซี้ มันบ่มีอันรุ่นเพิ่นนะ ไซส์ ไซส์ของเพิ่นนะ บักหมู หมูน้อย ไม่มีแถวนี้เด้ หมูจะมีแฟนได้ไง หมูก็ต้องมีแฟนเป็นตุ๊กตา เป็นเรื่องปกติ ตุ๊กตาไส้แตกไปหลายตัวแล้ว <laughs> ไส้แตก กัด มุนเบิด ตุ๊กตาไส้แตก โมโหหลายก็คาบตุ๊กตาแล้วก็เหวี่ยงลงแคร่ <laughs> เนี่ยล่ะดุกดิกนะคะ เว้าพื้นดุกดิก มาโดมา ส่ง เอฟ ซี จากสกลนครนะคะ เดินทางกลับ มันโฮมบุญ มันร่วมเฮ็ดบุญกฐินนำนะคะ บรรยากาศยามมื้อเช้าป้านางกับป้าวันกำลังทอดปลาเค็มแบบกลิ่นแรงมาก สองสามกิโล ลอยไป กลิ่นแรงมาก แล้วก็กินส่ำใดก็บ่เบิดจักเทื่อนะ จ้ำคำใดก็เค็มคำนั้นนะ เค็มจนสลบ ตอนนี้ เอ่อ ไตพังไปแล้วข้างหนึ่ง เค็มหลาย เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เอฟ ซี บ่าวโทน เอ่อ เอฟ ซี มันก็ตามหาบ่าวโทนนะคะ เพิ่น เอ่อย่างไปต้อนรับเมื่อกี้เพิ่นก็ เพิ่นก็ทักถือเบิดล่ะ ผู้ใดเป็นผู้ใดนะ เพิ่นทักถือเบิดค่ะ โอ้ เนี่ยเขาเรียก เอฟ ซี ของแท้ สิฮู้เบิด บ่แม่นสิมาแบบบ่ฮู้ฮอดมื้อน้องไปไสเดินทางไปไสจั่งซี้นะ อันแล้วก็บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผเนี่ย ว่าว่าลูกเดียเป็นพ่ออีหล่าจั่งซี้นะ อันนั้น อันนั้นบ่แม่นเดะเนาะ อันนั้นไม่น่าจะใช่ เอฟ ซี นะ <laughs> ที่มาขอ ที่มาขออิหยังเกาะ ค่าน้ำมันรถ เออ ว่าลุงเดียเป็นพ่ออุ๋งอิ๋งบ่ เป็นพ่อเอกบ่ <laughs> จั่งซี้นะ มีทั่วทีป มีทั่วไปค่ะ มีหลายอย่าง มีหลายแบบ ยังไม่ได้อัปเดตเด็กน้อยให้ดูเลย สามตัวเสียงเบาๆ เสียงคอยบ่ใครเจี๊ยวจ้าว เหมือนจะเหงาๆ เหมือนจะคิดถึงกันนะคะ มันต้องมีอยู่แล้วเรื่องคิดถึงกัน อย่าว่าเขาเป็นเด็กน้อยเขาบ่มีความรู้สึกเลยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวป้านางลงคลิปให้เบิ่งใหม่ค่ะ เฮ็ดกับข้าวซอยป้าวันก่อน สวัสดีค่ะ